มาแล้วว้าว so hot ไปไหนอะ
慢慢走啊。
嗯。
เนี่ยตอนเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ
好的。
ไปตรงไหนต่อ สั่งใช่ไหม
พี่จูน
有要雨伞吗？
哦，要
สีม่วง
要。
สวยไหม
哦。
คุณล่ามคะ
ไม่เป็นไรค่ะเขาเปิดไม่เป็นตรงไหนคะ
ครับเดี๋ยวตรงไปข้างหน้าเลย
ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับตรงนี้
สวยมาก
เที่ยวเลี่ยงโคตรเที่ยวเลี่ยงภาษา
เที่ยวเลี่ยงเที่ยว
เที่ยวเลี่ยง
เลี่ยง
漂亮
เที่ยวเลี่ยงสวยมากๆพูดว่ายังไง
很漂亮
ฮะ
很漂亮
เผินเที่ยวเลี่ยง
ใช่ค่ะ
โอเคเผินเผินเที่ยวเลี่ยงอย่างเงี้ยเหรอ
嗯，很 is มาก
非常漂亮
非常漂亮
นั่งตรงไม่มีแดดค่ะ
เอาอันที่จำเป็นต้องถ่ายรูปก่อนดีไหมคะที่ไม่มีแดดที่ต้องใช้แดดแสง
ที่ต้องใช้แดดกี่ชั้นใช่ไหมสุดท้าย
ถามพี่เขาก่อนว่าอันไหนที่ต้องใช้แสงสวยๆเอาอันนี้ก่อนไหมคะ
เดี๋ยวขออยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้
ครับผมตรงนี้ได้
อันนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับตรงแถวนี้ตั้งนี้ได้เลย
โอเคค่ะ
ครับ
啊
คือให้น้องทำอะไรก็ลืมค่ะ
ตูดใหญ่มากเลยหนูอะไปอยู่กับ
เดี๋ยวขอให้แต่ละคนนั่งตรงจุดนี้ได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้ได้เอาคนไป
จะมานั่งกับนายแม่ไม่ได้นะ
ในแม่ในแม่
สวย
ในแม่ สวย
สวยจังเลย
นี่เหมือนกันฝาแฝด twin
Pink สวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
I think if 换 pink สวย more ใช่ไหม
อันนี้สวย
อันนี้ก็สวย
อันนี้ very สวย
อันนี้ very สวย
because
ขาวอ่ะ
because you
white
you white you
so white
skin so white เพียวเลี่ยง
เริ่มเลยครับ
อันนี้จะเป็นกิจกรรมย้อมผ้าจากสีธรรมชาตินะครับ ไม่ทราบว่าลูกค้าท่านใดจะทำ
เป็นที่
คนนั้นเลย
ตรงนี้ค่ะ这个是染色，就是用那个有机的颜色素来染啊。
วิธีการก็คือแกะผ้าออกมาก่อนนะครับ
把那个测出来，对。
ที่ผ้าออกมาครับ
You forget
ไม่มีให้ฉัน
เออ
เออต่างหู
เอ้ยเดี๋ยววิ่งไปเอาก็ได้ น้องเบนพี่ควร
ต่างหูอยู่ไหน
ไปบอกเขาว่าอยากได้ต่างหูสีเงินของน้องชุดม่วงอะค่ะ ไม่มี
ชุดอันนี้ใช่ไหม
ไทยตรงนี้ค่ะชุดไทยตรงนี้
ใช่ในโซนชุดเหมือนเดิมอะค่ะ
ในโซนชุดเปลี่ยนชุดค่ะ
ตัวเดียวได้ไหมคะ
ย้อมผ้า
ครับ
ย้อมผ้าภาษา
ชุดสวยเนาะ
染色
สวย
ย้อมผ้าภาษาจีน
染布的颜色，染色ก็คือย้อมผ้า
ยากเลย
คลี่ผ้าออกมานะครับ
ภาษาก็ยากแล้ว
ภาษาจีนค่ะฝล่ามเลยค่ะ
你把那个开起来，
แล้วก็พับครึ่งครับผม
叠这一半，叠起来一半。会叠啊。
โอเคมันพับครึ่งอยู่แล้วทีนี้พับครึ่งยาวอย่างนี้อีกครับหนึ่งครั้ง โอเค
โอเค
เสร็จแล้วทีนี้เราจะพับเข้ามาหาสันมุมทางนี้ครับผม
把它这三角形，对。
เราจะทำให้เป็นลายดอกไม้นะครับ
这个要把它卷成花的形状。
ด้วยการใช้ไม้ไอศครีมหนีบไว้
嗯，那个冰淇淋的棒，หนีบยังไงเหรอครับ
หนีบตรงยอดมุมแบบนี้ครับ
你跟它做就是两边夹起来，对，上下夹。
เสร็จแล้วใช้หนังยางรัดไว้
รัดตรงไหนรัดตรงยาง
รับไม้ไอศครีมครับ ให้มันหนีบผ้า
两个对，把那个上面一点，对，上面一点，对，拉紧就可以，
ครับ หนีบ
不要搞，不要叠，
ให้มันหนีบถึงผ้าเลยอันเอาให้มันถึงผ้า
ถึงผ้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ หนีบถึงผ้า
再下面一点，把那个布压着，对，不要给它跑掉，ถึงผ้า
ถึงผ้า
ครับผม จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ
ร้อน พัดลมให้น้อง
แป๊บนึง
เราจะรัดอีกหนึ่งครั้ง นะครับ
เดี๋ยวพี่ออยมานั่งข้างพี่จุ๋มมารู้
对，你就让它做啊，就再把那个布再加一次，
ผมมานั่งเลย
ในลักษณะแบบนี้
แล้วก็มัดอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับมัด
然后再用塑胶线绑起来。
ข้างบนข้างล่างไหมคะ
ใช่ครับ
头尾都要绑起来，你用一根就好，两个你会手疼，用一个一个就好了，把它绑紧就好。
ถ้าเราทำเสร็จแล้วมันจะอยู่ในลักษณะลายแบบนั้นนะครับ แปดเหลี่ยมแบบนั้น
เจ็บไหมเจ็บไหม
แล้วก็รัดอีกให้มันเป็นสองชั้น
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
อ่ะให้หน้าเรื่องก็
ก็เหมือนเดิมครับ
อันนี้จะ
大概一寸一寸
กระเจี๊ยบค่ะปกติ
一寸上下绑起来，对。
เสิร์ฟตลอดอะค่ะถ้ามีกิจกรรมใช่
เออช่วยบอกน้องหน่อยนะคะว่าอันนี้คือน้ำอะไรแล้วก็อันนี้คือน้ำอะไร
อ๋ออันนี้เป็นน้องอัญชันใช่ไหม
น้ำอัญชัน
อันนี้ อัญชัน
กับน้ำกระเจี๊ยบ
จะเป็นกระเจี๊ยบ
อันนี้ให้น้อง
这个是那个兰花茶水，另外一个是กระเจี๊ยบ叫什么来着？有一种水果水
เจ๊จานเอาหลอดปักให้น้อง
就是如果在做活动之间，我们都会有这些服务。น้องเขาร้อนขอพัดลมตัวเป่าของน้องเลยค่ะชูแก้ว
หยิบทิชชู่ในกระเป๋าพี่แจนให้หน่อย
แกเห็นพัดลมต่ออยู่ที่หัวเนาะเห็นพัดลม
มันแมง
ให้น้องก่อนก็ได้
这个也尝那个是我们的兰花茶水啊，这边还有一个
ตัวน้ำตัวนี้จะเป็นน้ำอัญชันค่ะ
สวีท
ตรงปากน้องเห็นไหมที่ใต้จมูก
你把我口红都擦没了。
อะไรนะคะ
ทาลิปเขาออกแล้วทาลิปเขาออกหมดแล้วค่ะ
เช็ดจนลิปออกหมดฉันไม่มีลิปกูเลย sorry นะอ่ะเกนหาลิปมาลิปไม่เอาแล้ว
ทีนี้สุดท้ายครับ เราขี้ผ้าข้างล่างออกครับ
全部对สองชั้นชั้นเดียว
ชั้นเดียวเลยครับ มันจะเป็นลายที่เหนือความคาดคิดก็คือเราจะขยำแบบนี้ครับ
就是一只手卷
ขยำขยำขยำ
跟他一起做。
พอขยำเสร็จแล้วมัดเลย จะอยู่ในลักษณะแบบนี้พอมาฝั่งนี้ก็ทำในรูปแบบเหมือนกันครับ
一样
ครับข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน พี่พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วใส่ถุงมือได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมือจะเลอะ
这个手套，
มีผ้ากันเปื้อนให้ด้วยนะครับ
ใส่ผ้ากันเปื้อนไหม
ถ้า
เราใส่ผ้ากันเปื้อนไหมไม่ใส่ผ้ากันเปื้อน
ไม่ใส่
ไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ว่า
ใส่ถุงมือ
เดี๋ยวทำให้
มันใส่ยากมากเลย
ใช่ยาวมาก ยาวมากเลย
ต้องสองมือใช่ไหมคะ
ถ้า ใส่อีกมือหนึ่งไม่ได้ก็มือเดียวครับ ใส่ข้างที่ถนัดข้างเดียวก็ได้ครับ
那一次性一次性
ทีนี้เราจะนำผ้าไปลงล้างในน้ำสะอาดนะครับก่อนที่เราจะ ทำการย้อม
จ้าจ้า
ใจโทรศัพท์ขับรถใส่เกียร์หมามาเลย
มาลงหม้อได้เลยครับ
染色锅ออกมา
โอเคไหม
放那个染色的锅
ระวังร้อนนะครับทิ้งลงไปเลยครับ
慢慢放下去，小心烫，
ระวังระวัง
对，很烫的那个水。
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
放。
สีอะไรอยู่ข้างในอะพี่
อันนี้เป็นดอกดาวเรืองครับสีจากดอกดาวเรืองเพิ่งต้มไปเมื่อกี้ครับ ดอกดาวเรือง
สีเหลือง
ครับสีจากธรรมชาติครับ
这个是黄色，菊花色。
ระวังร้อนนะครับมันร้อนมากครับ ใช่ครับร้อน ทีนี้คีบไว้เลยครับ
แมงหวี่เต็มหน้าเลย
เราจะเอาไปลงน้ำสารส้มครับ เราเจือสารส้มไว้
อันนี้เหรอคะ
อาราม กระมังสีน้ำเงินเลยครับ
เอาพัดลมมือถือมาเป่าหน้าน้องให้หน่อย
把它加这来放这个蓝色的盆里边。ข้างเลย小心
Yellow
ต้องมีอะไรรองให้เขาไหมไม่งั้นโดน
ไม่งั้นหยดเด้อ
เดี๋ยวผมคีบมาให้ก็ได้
ข้างล่างนี่ ปุ่มนี่มีปุ่ม
แน่นอน มากมากๆ小心
ระวังนะครับ
ระวังนะคะ
ระวังระวัง
ต้องระวังนิดนึง
โอ้ยจะทำเองด้วยแม่คุณ
ละลายไปเลยใส่เลย
ไม่คนทุนหัว
มันก็จะ
อันนี้ในน้ำอะไรนะคะ
สารส้มครับอารามสารส้ม ทีนี้เขาก็จะกระชากสีเขาออกมาแล้วฮะ
Yellow
Yellow
อันเก่ง
哇，so hot！这边好烫。
เอาไปหาร่มบังทางฝั่งนู้นให้หน่อยไหมคะพี่จูนพี่ออยขอร่มมา
บังให้
ขอร่ม这个水是有白矾的，啊，你放不下去呢，它就
ถ้าอยากให้มันเข้มก็ไปลงอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
就是放白矾水下去，它颜色就会比较亮。如果你要更深的颜色，就再去放
มันจะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าพอใจแล้วก็แค่นี้ก็ได้
就更深。
对
你喜欢浅点颜色还是深点？
浅一点的。
啊，给下สีอ่อนค่ะ
พอได้พอชอบใจแล้วก็เอามาลงกระมังล้างครับ
ว้าว เก่งมาก ระวังระวัง
พอขั้นตอนนี้ก็สามารถแกะยางได้เลยครับ ลูกค้าจะมีมือเดียวเดี๋ยวผมแกะให้เพราะว่าสีมันจะติดมือนะครับ เป็นสีดอกดาวเรืองสีมันจะแรงมาก
โหโคตรขาวเลย โห โห ลูกยิ้วดิ สวย อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
โอ้ sorry no sorry sorry
ตอนนี้เป็น ผิงกับเอี้ยมอยู่นะคะ ตอนนี้
สวย คือแบบไม่ได้ดูผ้าเลยมันดูนางแบบอย่างเดียว
ที่ดูได้เลยครับ
โอ้ผ้ามัดย้อมนะคะทุกคน บายขุยอัน
ไปขุยอัน โอ้
ต่อไปจะบล็อกในน้ำเกลือนะครับ เพราะว่าเกลือสามารถทำให้สีจากธรรมชาติอยู่ได้นานนะครับ
这个是
ก็จะใส่
现在是盐水，
เกลือแกงทั่วไป
它就让颜色更耐更久，要洗的时候不会对。
เอามา
โอเค ขยับหน่อยครับ
ขั้นตอนนี้สามารถใช้มือได้เลยครับ เพราะว่าสีจะออกแล้ว สีจะไม่ติดมือแล้วนะครับ
ใช้มือได้เลย
ครับใช้มือได้
ใช้มือเขาบอกให้ใช้มือได้แล้ว这个你可以用手吧，这个没事，这个盐水
สีจะไม่ติด
没有化学。
但是用手我要弯下去。
哦，给ไม่
ไม่อยากเปื้อน
ใส่เสื้อค่ะใช่
ใช้มือเราก็ได้มาทำให้ดู ดีไหม
เอาอย่าง
นี่
นักแสดงสมบทบาทครับผม
ยังไงนะ ยังทำยังไงนะคะ อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็ขยำซักผ้าธรรมดา
ซักผ้าถนัดด้วยซักทุกวัน
พอคราวนี้ก็คั้น บีบน้ำออกแล้วก็สามารถไปตากได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
揉好了就把它剪干就可以去晒了，晒好就可以
เออพี่ออยถือให้หน่อยดิ
You can.
ต้องทำให้เห็นเลยใช่ไหม อย่างนี้เหรอ <laughs> ก็คือนึกว่าอะไร อย่างนี้นะคะ ทุกคน อย่างนี้เหรอคะ
ครับมันไม่อันตรายครับ เพราะว่ามันเป็นสีจาก
ให้ติดหน้าน้องด้วยค่ะพี่ออย
ครับ
ติดปะ
Finish แล้วใช่ไหม
นี่ finish แล้วนี่
Finish แล้ว
ฝีมือขุยอันนะคะ
Yellow
Yellow แล้วถ้าไม่ใช่สีเหลืองจะเป็นสีอะไรที่ย้อมคะหรือ
ถ้าเราไม่ใช้สีเหลืองเราจะใช้ปูนแดงในการสกัดครับ สกัดสีให้มันเป็นสีเขียวครับ แต่ว่าอันนี้เราทำสีเหลือง
โอเค finish แล้ว
ก็เอาไปตาก
บิด
ใช่ครับ
ต้องทำเองเหรอ
แล้วเอา
ใช่ใช่ครับ
เอาภาพตากก็ได้ครับ
บีบดิ
หรือว่าถ้าไม่เอาภาพผมก็จะตากให้ก็ได้
เออพี่
ถ้าต้องการภาพตากก็เอาไปตาก
นี่นะ
เออโอเคถูกต้องนะ
然后这个雪干可以
แล้วก็ให้น้องไปตากกัน แต่เราให้น้องถือให้น้องไปตาก
อ่ะอ้าวถือเองอีก
ไม่มีแล้วไม่ต้องตากนะ
เอาไหม
ตากคือตากตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
ตากยังไงคะ
ตากผ้าเลยก็ได้ครับ
ตากผ้า
เดี๋ยวผมจะเอา
ภาษาจีนยังไงเอ่ยตากผ้าหน่อยค่ะพูดภาษาจีนให้น้อง
ตากเรียกกันเลย
เออลงมา
โอ้ยแม่สีเรือน โอ้ยช่างเก่งจริง ๆ เลยโอ้โหสวยมาก
อ่ะยกนิ้ว เย้เก่งเออก็สำเร็จแล้ว
Finish แล้ว
โอเค one more time one two three
โอ๊ย sorry
ขออีกรอบหนึง one more time
One more time one more time
One two three ชิดโอเคครับขอบคุณครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณอะตอมอันนี้
น่าจะต้องไปโซนผลไม้เลย